ก็มาพบกับสะกิดดวงไมโครมี่นะครับในช่วงหลังสงกรานต์นะครับทั้งเจ็ดวันเลย นะครับในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าเข้าสู่ศักราชอย่างเต็มที่แล้วนะครับในช่วงวาระดิถีปีใหม่ไทยนี่คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองหรือว่ามหาสงกรานต์ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเจ็ดวันควรจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างแล้วก็ควรไปทำบุญเสริมโชคที่ไหนเดี๋ยวมาดูกับอาจารย์เอมี่เลยนะครับวันอาทิตย์เนี่ย ก็จะมีภาวะในเรื่องความร้อนแรงเรื่องอารมณ์นิดนึง ในช่วงนี้คุณวันอาทิตย์ต้องหาเวลานะครับไปทำบุญด้วยพัดลมนะครับแล้วก็จะทำให้ ความร้อนแรงในตัวคุณเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงและอีกนัยยะหนึ่งโชคลาภก็จะพัดผ่านกัลยาณมิตรแล้วก็เงินทองเข้ามาหาคุณด้วยนะครับในวันอาทิตย์เนาะแล้วก็วันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยถือว่าวันมหาเสน่ห์นะครับเข้าสู่ศักราชใหม่ไทยแล้วเนี่ย เรียกว่าวันจันทร์ต้องไปหาของสวยๆงามๆนะครับในการไปถวายพระภิกษุสงฆ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับของสวยๆงามๆนะครับอย่างเช่น ผ้าเช็ดตัวเพื่อที่ชำระล้างกายนะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วเป็นเกราะป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับนะของสวยๆงามๆอย่างต่อมาอย่างเช่นดอกไม้ธูปเทียนนะครับนะวันจันทร์น่ะควรจะไปทำแล้วคุณจะมีความโชคดีในชีวิตเอาฤกษ์เอาชัยก็คือเอาดอกไม้กำพวงมาลัยหรือใบสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถวายวัดนะครับหรือพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับวันจันทร์นะ พอมาที่วันอังคาร วันอังคารเนี่ยพอหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยมักจะมีไฟแรงนะครับในหลายๆเรื่องคนวันอังคารเนี่ย ควรที่จะเข้าวัดไปทำบุญส่งน้ำพระนะครับคนวันอังคารต้องสัมผัสบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆในช่วงนี้แล้วคุณจะได้โชคใหญ่ง่ายมากสำหรับคนวันอังคารเอาทองคำเปลวสิบสองแผ่นไปปิดพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น้ำอบหนึ่งขวดไปส่งน้ำพระนะครับและอธิษฐานเลยว่าขอให้บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าเปิดดวงชะตาดีเปิดโชคลาภดีเปิดสิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตลูกแล้วก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภนับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับคนวันอังคารนะอ่ะคนวันพุธ คนวันพุธเนี่ยอ่าช่วงนี้จะต้องเอาพฤกษาเอาสีความสีเขียวเนี่ยเข้ามาช่วยคนวันพุธเนี่ยหาเวลาซื้อต้นไม้เนี่ยไปปลูกในวัดนะฮะ ช่วงนี้เอาไปปลูกในวัดสักต้นสองต้นชื่อดีๆต้นวาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดีนะครับต้นเฟื่องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาใบเงินใบทองไปปลูกในวัดก็ได้นะครับเหมือนเราถวายเงินถวายทองให้กับพระ ให้กับวัดแล้วเราก็จะได้มีเงินมีทองอยู่ตลอดปีตลอดชาตินะฮะคนวันพุธแล้วก็คนวันพุธก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานับแต่นี้ด้วยพลังของใบไม้พฤกษาสีเขียวนะฮะวันพฤหัส วันพฤหัสเนี่ยเป็นวันครูนะฮะครูที่จะชี้แนะแนวทางศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย คนวันพฤหัสตอนนี้ต้องพยายามนำธูปเทียนไปถวายวัดบ่อยๆนะฮะช่วงนี้นะฮะปีใหม่ก็จะมีธูปหนึ่งห่อเทียนขาวหรือเทียนเหลืองหนักหนึ่งบาทก็ได้หนึ่งห่อ นะคะอธิษฐานบอกพระรัตนตรัยว่าขอให้ธูปหอมควันเทียนนี้จงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้ทุกๆพระองค์จงช่วยเหลือข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ามีการงานที่ดีการเงินที่ดีมีสุขภาพที่ดีมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาในชีวิตลูกอธิษฐานแบบนี้นะคะสำหรับคนพฤหัสนะอ่ะพอมาวันศุกร์ วันศุกร์ปุ๊บเนี่ยคืออยากจะบอกว่า มีหลายเรื่องราวมากมายที่กำลังจะเข้ามาใหม่ นะฮะแล้วก็มีกัลยาณมิตรดีๆมีคนดีๆกำลังที่จะเข้ามา แต่คนวันศุกร์ก็ต้องระวังในเรื่องรถเฉี่ยวชนหรืออะไรประมาณเนี้ย ทางที่ดีคนวันศุกร์หลังสงกรานต์เนี่ยมีเวลาว่างไปทำบุญลงศพสามสิบสองบาทหรือหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะแล้วคุณก็อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ทำบุญลงศพนั้นว่าขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดจากสิ่งที่เป็นไม่เป็นมงคลทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปจากชีวิตตัวข้าพเจ้าแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆกลับเข้าสู่ตัวข้าพเจ้าณบัดนี้นะครับสำหรับคนวันศุกร์ นะแล้วคนวันศุกร์ก็จะเฮงเฮงเฮงปังปังปังตลอดปี มาที่คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ในรอบปักนี้เนี่ยมักจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่ผ่านๆมา ตอนนี้เนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันเริ่มหมดเริ่มผ่านพ้นไปแล้ว คนวันเสาร์เนี่ยจะเริ่มอยู่ดีกินดีมีความสุขคนวันเสาร์เนี่ย เอา ข้าวมันไก่หรือข้าวหน้าเป็ดหรือข้าวขาหมูก็ได้นะคะซื้อห้าห่อนะคะซื้อไปถวายพระเพลแล้วคุณจะอยู่ดีกินดีมีสุขนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เอาพวก ข้าวนะคะเอาไปถวายพระเพราะว่าความอยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินดีจะได้บังเกิดขึ้นกับคุณเพราะว่าที่ผ่านมาคนวันเสาร์เนี่ยทำอะไรเนี่ยมันมักแต่จะเสมอตัวมันไม่เหลือไม่อิ่มเอมมันไม่ฟูเฟื่องมันไม่ดีสักทีตอนนี้คนวันเสาร์ต้องทำอะไรให้กับตัวเองบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนวันเสาร์อย่าลืมนะคะก็เอาข้าวทั้งห้าห่อหรือก๋วยเตี๋ยวห้าถุงก็ได้ไปถวายพระเพลอย่าลืมน้ำด้วยนะคะสักขวดสองขวดมันก็จะทำให้ชีวิตคุณไหลลื่นขึ้นแล้วก็ไปกรวดน้ำใต้ต้นวาสนานะคะแล้วก็จะทำให้บุญนำพาวาสนาส่งถึงคุณนั่นเองนะครับอาสะกิดดวงในปักนี้ก็จบแล้วทั้งเจ็ดวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณนะครับได้ทำบุญบ้างก่อเกิดกุศลบ้างอาจารย์ไม่เชื่อว่าดวงคุณจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีได้อย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกูรูเอมี่ Channel นะครับสายมูสายบุญสายกินสายเที่ยวทุกๆเรื่องมีครบจบที่เราครับ